ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนิติรามนะครับในส่วนของอาญา3นะฮะมารุยข้อสอบกันต่อในความผิดต่อชีวิตมาตรา288และมาตรา289นะครับเนาะอ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับในชั่วฮะโอ้โหโกรธแค้นในขาวฮะจึงมีการนำอาวุธนะฮะมาดักซุ่มยิงเอาอีกแล้วตระเตรียมแล้วมีซุ่มอีกต่างหากแบบนี้ต้องไตร่ตรองแน่ๆนะครับอย่าลืมอ้างมาตรา289อนุ4เนาะเมื่อในขาวเดินผ่านมาครับในชั่วได้ใช้อาวุธปืนเนี่ยนะฮะโอ้ยิงใส่หลายนัดฮะแต่กระสุนเนี่ยถูกบริเวณหน้าท้องของในขาวเพียงหนึ่งนัดเท่านั้นฮะ ขณะที่ในชั่วเนี่ยหลบหนีคิดว่าตัวเองเป็นไงฮะโอ้ปิดจ็อบแล้วปิดจ็อบแล้วเนี่ยนะโอ้ใส่ไปหลายนัดเนี่ยนายครับเรียกได้ว่านายครับ ผมเนี่ยปิดจ็อบในขาวแล้วครับปรากฏว่าในขณะที่ในชั่วเนี่ยหลบหนีฮะ ก็ได้ยินเสียงในขาวเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือฮะอ้าวปิดงานไม่สำเร็จนี่นาในชั่วฮะจึงย้อนกลับไปหาในขาวฮะแล้วใช้ไม้ไผ่ฮะซึ่งวางอยู่บริเวณนั้นฮะทุบตีในขาวจนตายคาที่ฮะอ้าวแสดงว่าอะไรฮะกระสุนหมดฮะเตรียมมา6นัดเล่นใส่หมดแม็กแล้วทำไงอ่ะไม่เตรียมไว้ผูกฉุกเฉินอะไรบ้างเลยอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่ายิงไป6นัดโดนนัดเดียวแล้วเป็นไงฮะเหยื่อไม่ตายก็เลยเรียกได้ว่าโอ้โหต้องตามไปเก็บงานแล้วฮะ <laughs> ไอการไปเก็บตามไปเก็บงานอย่างนี้ก็เข้ามาตรา289อนุไหนนะจ๊ะอนุ7ใช่ไหมจ๊ะฆ่าคนอื่นเพื่ออะไรฮะปกปิดความผิดของตัวเองที่ได้กระทำไว้นะครับเรียกได้ว่าโอ้โห เก็บงานเก็บงาน <laughs> เขาบอกว่าในขณะที่ในชั่วเนี่ยกำลังมองหาที่ซุกซ่อนนะศพของในขาวอยู่เนี่ยนะฮะในซวยฮะขับรถจักรยานยนต์มาเห็นเหตุการณ์พอดีอ้าวพี่ชั่วทำอะไรอ่ะกำลังขุดอะไรอยู่ <laughs> ในชั่วฮะเลยใช้อาวุธปืนอ้าวแล้วเมื่อกี้ไม่ใช้อาวุธปืนวะ <laughs> กระสุนยังเหลือก็ไม่บอก <laughs> นะครับยิงใส่ในซวยฮะที่ขับจักรยานยนต์มาล้มในซวยศีรษะกระแทกพื้นถึงแก่ความตายฮะโอ้โห แบบนี้ในชั่วเนี่ยนะฮะจะมีความผิดต่อชีวิตและร่างกายฐานใดหรือไม่นะบางคนบอกพี่หมอครับทำไมเคสนี้ไม่วินิจฉัยในเรื่องของการซุกซ่อนศพฮะโอ้โหผมเรียนมาแล้วอาญา2มันมีมาตรานี้อยู่เขาถามความผิดต่อชีวิตและร่างกายเขาไม่ได้ถามอันอื่นนะฮะอ่ะจริงๆก็คงต้องอ้าง288 289เป็นหลักเนาะบางคนบอกเอ้ยจะอ้างมาตราไหนอีกไหมก็คงไม่อ้างแหละเพราะว่าอะไรฮะทุกอย่างเนี่ยเป็นเจตนาฆ่าหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตอนที่ยิงในขาวรอบแรกตอนที่เอาไม้ไปทุบหัวในขาวจนตายรอบ2แล้วก็ตอนที่ยิงในซวยเนี่ยนะฮะแล้วก็ในซวยเนี่ยรถล้ม จนตายเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นเจตนาฆ่าทั้งหมดไม่ได้เป็นเจตนาทำร้ายเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นก็คงต้องอ้างแต่288 289นะจ๊ะอ่ะทีนี้ในเคสนี้เนี่ยอย่าลืมอ้างองค์ประกอบความผิดเนาะตามมาตรา288คือผู้ใดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับเนาะอ่ะการกระทำที่จะเป็นความผิดตามมาตรา288นอกจากจะเป็นการกระทำด้วยประการใดๆเป็นการฆ่าผู้อื่นแล้วจะต้องมีเจตนาตามมาตรา59วรรค2อาจจะเป็นเจตนาประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลก็ได้ในเคสนี้เป็นไงฮะประสงค์ทุกรอบเลยนะฮะเรียกได้ว่าต้องการจะ โอ้ส่งในขาวไปสู่สุคติแล้วก็ส่งในซวยไปสู่สุคติแน่นอนนะก็เรียกว่าเป็นการเก็บปิดงานแล้วก็เป็นการฆ่าปิดปากแล้วฮะโอ้โหนะ เขาบอกว่าถ้าผู้กระทำความผิดตามมาตรา288ได้กระทำด้วยประการใดๆตามที่บัญญัติไว้ตามมาตรา289ก็จะต้องรับโทษหนักขึ้นในเหตุฉกรรจ์นั้นก็คือต้องรับโทษประหารชีวิตเลยนะครับเนาะกรณีตามอุทาหรณ์ครับการที่ในชั่วเนี่ยโกรธแค้นในขาวฮะนำอาวุธปืนเนี่ยมาดักซุ่มยิงเนี่ยนะซึ่งอาวุธปืนก็เป็นอาวุธอานุภาพร้ายแรงฮะถึงแก่ความตายได้มีการยิงในขาวหลายนัดเนี่ยนะฮะไม่ได้ยิงแค่นัดเดียวเนี่ยนะฮะก็จากพฤติการยิงหลายนัดเนี่ยก็แสดงว่าอะไรฮะก็น่าจะต้องเอาถึงตายเลยฮะแล้วที่สำคัญมีการเล็งอวัยวะสำคัญคือหน้าท้องด้วยเนี่ยนะฮะจริงๆอาจจะเล็งหัวแต่ไม่โดนเนี่ยนะฮะก็ถือว่าในชั่วเนี่ยมีเจตนาฆ่าในขาวแล้วและการที่ในชั่วรู้ว่าในขาวเนี่ยยังไม่ตายจึงย้อนกลับไปเก็บงานโดยใช้ไม้ไผ่เนี่ยนะฮะซึ่งอยู่บริเวณนั้นเนี่ยทุบตีในขาวจนถึงแก่ความตายด้วยเจตนาเดียวกันเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็เป็นการกระทำในกรรมเดียวกันไม่ใช่ว่าเป็นไงฮะโดนเรื่องของพยายามฆ่าในขาวรอบแรกโดยใช้อาวุธปืนแล้วก็ฆ่าในขาวรอบ2โดยใช้ไม้ไผ่เนี่ยก็ไม่ใช่มันเป็นการกระทำโดยกรรมเดียวกันเพราะว่ามันเป็นการอะไรฮะเจตนาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาในรอบเดียวกันแค่เพียงรอบแรกเป็นไงฮะไม่สำเร็จก็เลยมาเก็บงานเท่านั้นเองนะครับเนาะการกระทำตรงนี้เนี่ยเมื่อมีการเตรียมอาวุธปืนเนี่ยนะฮะมาดักซุ่มยิงเนี่ยจึงเป็นการฆ่าฐานเป็นไงฮะฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยมันควรจะอ้างมาตราไหนฮะ289อนุ7ด้วยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการที่ว่า ปกปิดความผิดของตนเองเนี่ยในเรื่องที่ว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าไม่ไปอะไรฮะไม่ไปเก็บในขาวเนี่ยในขาวแจ้งตำรวจแน่นอนใช่ไหมว่าเอ้ยในชั่วเป็นคนมายิงนะจริงๆก็ควรจะต้องอ้างมาตรา289อนุ7ตรงนี้ด้วยนะครับเนาะส่วนการที่ในชั่วเนี่ยนำอาวุธปืนอานุภาพร้ายแรงนะฮะยิงใส่ในซวยเนี่ยย่อมถือได้ว่ามีเจตนาฆ่าในซวยเช่นเดียวกันนะฮะและการที่รถจักรยานยนต์ของในซวยล้มลงจนศีรษะกระแทกพื้นถึงแก่ความตายเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตายที่มีผลโดยตรงนะฮะจากการใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงใครฮะยิงในซวยในชั่วจึงมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นนะฮะและเมื่อเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยการที่ในชั่วมีเจตนาฆ่าในซวยเนี่ยเป็นการฆ่าเพื่อปกปิดความผิดของตนเองซึ่งไปฆ่าในขาวเขาเนี่ยนะฮะจึงเป็นการฆ่าผู้อื่นเพื่อปกปิดความผิดของตัวเองและเพื่อหลีกเลี่ยงนะฮะผลให้พ้นจากอาญาความผิดอื่นนะครับเนาะตรงนี้ก็จึงมีความผิดตามมาตรา289อนุ7ไปด้วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันอ้าง289ค่อนข้างชัดนะฮะก็เลยต้องรู้ไว้หน่อยนะถ้าเกิดว่าใครไม่แม่น289ก็จะเอ้ยงงเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนะ <laughs> อ่ะตรงนี้พี่หมอขอเห็นแย้งกับธงนิดนึงแล้วกันเนาะคือจริงๆแล้วเนี่ย ในกรณีตรงนี้เนี่ยเป็นการฆ่าปิดปากในซวยเนี่ยน่าจะอ้างเฉพาะแต่จริงๆมันอยู่ในอนุเดียวกันนะแต่ท่านสหรัฐบอกว่าไอ้เคสอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการอ้างเพื่อปกปิดความผิดตัวเองเฉยๆนะถ้าเป็นการ ฆ่าเพื่อหลีกเลี่ยงพ้นให้พ้นจากอาญาเนี่ยมันจะต้องเป็นกรณีในซวยไปเห็นแล้วในซวยเนี่ยสามารถจับในชั่วเนี่ยมัดได้แล้วในชั่วกำลังตำรวจกำลังจะมาเนี่ยนะฮะหรือตำรวจมาแล้วเนี่ยแล้วฆ่าตำรวจหรือตำรวจกำลังจะมาแล้วฆ่าในซวยเนี่ยแบบเนี้ยมันจะเป็นการฆ่าเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นจากอาญาในความผิดอื่นเนาะแต่ในเคสนี้เป็นแค่เพียงการปกปิดความผิดของตัวเองเท่านั้นเองนะครับนะอ่ะโอเคก็แย้งกระทงนิดหน่อยแต่ก็คงไม่ถึงกับหักคะแนนหรอกนะครับนะ มาดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าในเสือเนี่ยประสงค์ต่อทรัพย์ของผู้อื่นในวันเกิดเหตุฮะในเสือเนี่ยได้ใช้เส้นลวดขึงเสาสะพานเนี่ยนะทั้งสองข้างโดยเวลาประมาณสัก2 ทุ่ม นะฮะก็ขึงไว้เลยใช่ไหมฮะอารมณ์ประมาณโจรที่แบบขึงลวดขึงลวดอะไรเงี้ยนะฮะ ในช้างฮะตอน2 ทุ่มก็ค่ำและไม่ค่อยมีทรงไม่ค่อยมีแสงแล้วละฮะมืดเลยแหละ ขับรถจักรยานยนต์มาตามถนนโดยมีนางนกภรรยาซ้อนท้ายฮะพอจะผ่านสะพานตัวของในช้างก็กระทบกับเส้นเลือดเอ้ยขอไม่ใช่เส้นเลือดเส้นลวดนะทำให้รถเนี่ยล้มลงศีรษะของในช้างเนี่ยกระแทกกับราวสะพานจนถึงแก่ความตายส่วนนางนกนั้นขาข้างซ้ายหักนะฮะต้องรักษาตัวถึง35วันจึงจะหายนะครับเนาะให้วินิจฉัยว่าการกระทำของในเสือนั้นเป็นความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายฐานใดหรือไม่ทีนี้เนี่ยตรงนี้จริงๆไม่ยากถ้าเราวินิจฉัยได้ว่า ในเสือเนี่ยประสงค์ต่อทรัพย์ของผู้อื่นใช่ไหมฮะถามว่าประสงค์ให้ในช้างกับนางนกเนี่ยตายไหมบอกก็คงไม่หรอกเพราะไม่รู้จักกันไม่ได้มีความแค้นอะไรกันมาก่อนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจะถามว่าเป็นเจตนาฆ่าประสงค์ต่อผลได้ไหมก็คงไม่ได้แต่การที่ในเสือเนี่ยโอ้โหพี่เล่นขึงเส้นลวดตรงราวสะพานเนี่ย นะฮะมันย่อม อะไรฮะเล็งเห็นได้อย่างแน่แท้ฮะว่าถ้ามีใครขับรถมาเนี่ยดูท่าจะน่าถ้าเกิดว่าขับมาเร็ว ในความเร็วโดยที่ปกติเขาก็ขับกันเนี่ยนะดูท่าจะไม่รอดดูท่าจะเป็นไงฮะถ้าโดนคอก็อาจจะคอขาดเลยถ้าโดนตัวก็อาจจะตัวกระแทกกับตรงนั้นตรงนี้กระแทกกับราวสะพานกระแทกกับอะไรก็แล้วแต่มันน่าจะถึงตายเพราะฉะนั้นการที่ในเสือเนี่ยแม้ไม่ได้ประสงค์จะฆ่าในช้างกับในนกเนี่ยแต่ก็ย่อมเล็งเห็นผลว่าการที่ตัวเองเนี่ยเอาเส้นลวดไปขึงที่เสาสะพานอย่างเนี้ยย่อมเล็งเห็นผลว่าอาจจะมีการตายได้อย่างแน่แท้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นเจตนาฆ่าเลยฮะเล็งเห็นผลนะครับเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยต้องอ้างมาตรา288โดยองค์ประกอบความผิดก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับเนาะซึ่ง ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปอันนี้คล้ายๆกันเนาะว่าต้องมีการกระทำและเป็นการกระทำตรงนั้นเนี่ยประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลแต่ในเคสนี้เนี่ยเป็นเจตนาเล็งเห็นผลนะครับเนาะสำหรับเจตนาเล็งเห็นผลหมายความว่าผู้กระทำเล็งเห็นผลนั้นว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่แท้หรือแน่นอนเท่าที่ จิตใจของบุคคลเช่นว่านั้นจะเล็งเห็นได้นะครับเพราะฉะนั้นหากผู้กระทำคือตัวใครฮะในเสือเล็งเห็นได้ว่าผลนั้นจะเกิดขึ้นแม้ในที่สุดผลไม่เกิดก็ต้องรับผิดฐานพยายามฆ่าเนาะแต่ในเคสนี้เจอเกิดผลไหมเกิดในช้างตายแต่ในนกไม่ตายอันนั้นก็ผิดฐานพยายามฆ่านางนกแทนนะครับเนาะ กรณีตามอุทาหรณ์ครับการที่ในเสือเนี่ยใช้เส้นลวดขึงเนี่ยนะฮะโดยที่ประสงค์ต่อทรัพย์ก็จริงแต่ในเสือเนี่ยย่อมเล็งเห็นได้ว่าหากมีรถจักรยานยนต์แล่นผ่านนะอาจจะพลิกคว่ำนะฮะหรือทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยถึงแก่ความตายได้จึงถือได้ว่าในเสือนั้นมีเจตนาฆ่าผู้อื่นโดยใช้หลักย่อมเล็งเห็นผลตามมาตรา59วรรค2และเมื่อปรากฏว่าในช้างเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์มาและตัวของนายช้างไปโดนเส้นลวดเนี่ยทำให้รถล้มศีรษะของนายช้างกระแทกกับราวสะพานจนถึงแก่ความตายเนี่ยในเสือจึงมีความผิดฐานฆ่าตัวใครฮะในช้างโดยเจตนาตามมาตรา288ส่วนกรณีของนางนกซึ่งนั่งซ้อนท้ายในช้างเนี่ยเพียงแค่ขาข้างซ้ายหักไม่ถึงแก่ความตายก็คือถือได้ว่าในเสือเนี่ยได้ลงมือกระทำไปตลอดแล้วคืออะไรฮะคือการขึงเส้นลวดนะฮะโดยที่ย่อมเล็งเห็นผลได้ว่าอาจจะทำให้เกิดการตายได้แต่การกระทำนั้นมันไม่บรรลุผลก็คือไม่ตายฮะแค่ขาหักเนี่ยนะฮะในเสือจึงมีความผิดฐานพยายามฆ่านางนกตามมาตรา288ประกอบมาตรา80นั่นเองนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของข้อสอบมาตรา288และก็289จะสังเกตเห็นว่ามีการอ้าง289ค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นต้องแม่นนิดหนึ่งละกันนะครับเดี๋ยวใน part ต่อไปพี่หมอจะมาพามาลุยในมาตรา290กันนะครับจะเป็นอย่างไรพอจะทำข้อสอบกันได้หรือเปล่าก็รอติดตามกันใน part หน้าละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ